สวัสดีค่ะ วันนี้สาวบุญล้ำกันที่บ้านกับอุ้ยพี่น้องคุณน่ะ อุ้ยแนมไปเห็นได้ตั้งแต่พี่เลยค่ะพี่น้องเห็ดแต่ดำ เพราะว่าโดนฝนค่ะพี่น้อง โอ้ตอนนั้นบอกว่ามันแห้งๆป้าโดนฝนสองมือพี่น้อง เพิ่นกันใหญ่เร็วคือกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สาวบุญล้ำสิพาเลาะเบิ่งเห็ดแต่ดำ อ๋ออยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน แต่ตรงพุ่นหลายแห้งนี่ค่ะ เห็นบ่เพิ่นขึ้นมาใหม่พี่น้องนี่ เห็ดแต่ดำแถวบ้านเด้อค่ะ หลังบ้านเลยเด้อค่ะ นี่จ้ะเห็ดแต่ดำขึ้นมา ก็ขอภาวนาว่าให้ฝนเนี่ย เพิ่นตกตลอดเนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นบ่ เนี่ยเห็ดแต่ดำ เห็ดแต่ดำอยู่หลังบ้านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวบุญล้ำก็สิมาส่องเห็ดแต่ดำเห็ดที่รอคอยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดอันอื่นก็บ่ค่อยจะปานใดค่ะเห็ดแต่ดำนี่ สาวบุญล้ำมัก มักเห็ดแต่ดำมันหอม หอมแล้วก็ทำซอสที่จริงเฮ็ด เอ่อซุปใส่แกะหน่อไม้จั่งซี้ต้องเฮ็ดสุกๆแหน่ อะไรไม่รู้ค่ะ ต้องเฮ็ดสุกๆแหน่จ้ะแซ่บคือกัน ซุปใส่กับหน่อไม้เนี่ยค่ะอ่าเฮ็ด เขาเรียกอะไร หมกหน่อไม้เอยหรือว่าแกงหน่อไม้จั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เพิ่นเป็นดอกเก่ามันจะเป็นจั่งซี้เนาะนี่ค่ะ ดอกเก่าเพิ่นเพิ่นก็แห้งเสียนี่เห็นปะรุ่นดอกเก่าเลยค่ะเนี่ย เสียหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นดำๆแห้งๆจั่งซั้นคือเป็นรุ่นเก่าเลยค่ะ รุ่นใหม่ออกมาพี่น้อง ไปไปเบิ่งตรงจุ่มพุ่นพี่น้องเอ้ย จุ่มเมื่อกี้นี่แนมไป ถ่ายเปิดกล้องปุ๊บแนมไปโอ้โห โอ้โหเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โหเลยอะคำ โอ้ยพี่น้องดอกน้อยๆเพิ่นกำลังขึ้นเด้อ เนี่ยค่ะอุ้ยตั้งแต่อยู่พี่ พี่เห็นปะ ดอกน้อยเพิ่นเด้อค่ะนี่เพิ่นกำลังขึ้นอันนี้ดอกเก่าเนาะ เก็บค่ะอุ้ยเบิ่งดอกเก่าเพิ่นก็เริ่มใหญ่นะ ดอกใดที่เพิ่นบ่แห้งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เป็นดำๆเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกน้อยเพิ่น นี่เนาะนี่บ่ โว้ยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่เพิ่นใหญ่พี่น้อง เนี่ยค่ะว้ายยาวลงไปฮอดพู้นค่ะดอกใหญ่ก็มีค่ะ โอ้โหพี่น้อง เดินนี่แหละค่ะเดินที่สาวบุญล้ำเก็บ เทื่อแรกของอยู่หลังบ้านเลย แบบ แปลกนะเพิ่นขึ้นตลอดค่ะพี่น้องเพิ่นขึ้น อ่าเบิดจะเริ่มเบิดหนาวเพิ่นก็ขึ้น หน้าร้อนเพิ่นก็ขึ้นค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะจุ่มใหญ่เพิ่นค่ะ จุ่มนี้ยังงามเลยค่ะนี่ เบิ่งค่ะ จุ่มงามมาก อันนี้เสียถิ่มเห็นบ่ ตัวนี้เสียถิ่ม ได้เก็บเลยค่ะ โอ้ข้างเทิงก็มีเด้อพี่น้องพุ่น แต่ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงล่ะค่ะ เฮ็ดอยู่นี่หลายรอบแล้วพี่น้อง ต้องลุ้นไปหลายรอบแล้ว แบบว่าเพิ่นจะใหญ่บ่จั่งซี้นะ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปแหน่จักหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ย่านเหยียบเนาะ ขอเก็บจุ่มนี้ก่อนจุ่มงามๆนี่ ถุงมือลืมเอามาอีกแล้วพี่น้องว่าจะใส่ถุงมือเก็บเห็ดอะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่งตัดเล็บ <laughs> เพิ่งตัดเล็บไปเฮ็ดงานน่ะอายลูกค้าพี่น้องเอ้ยเสิร์ฟเบิ่งค่ะดอกน้อยๆเอาเอาโอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้ นี่ต้องตัดออก เมื่อกี้นี่นั่งทับขาเจ้าของ ปวดขา ค่ะต้องตัดนี่ออกเนาะทิ้งไว้นี่แหละ เพื่อนๆบางคนเพิ่งเข้ามาเบิ่งสาวบุรีรัมย์นี่ก็จะถามเนี่ยว่าเอ้าคือบ่ตัดถิ่มไว้ในป่าซั่นซี้เนาะ เห็ดละโงกเก็บแล้วอั่นเอาไปเฮ็ดหยังถุงเท้ามันนั่นบ่แซ่บดอกหยังซั้นซี้ บางบางเที่ยสาวบุรีรัมย์ก็ตัดตัดทิ้งไว้บางเที่ยบ่มีเวลาหรือว่ามันยังงามอยู่ล้างออกได้สาวบุรีรัมย์ก็เอาไปค่ะแล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์เนาะค่ะเนาะอืม เห็ดถ้าบ่ตัดทิ้งไว้เพิ่นก็เกิดคือเก่าเพราะว่าสาวบุรีรัมย์นี่เก็บเห็ดมาหม้องเก่าๆเนี่ยมาหลายปีแล้ว เขาเฮ็ดสารพัดรูปแบบนะคะ <laughs> สารพัดรูปแบบก็คือแบบตัดแบบนี้แน่ ดึงขึ้นมาแน่อิหยังก็ว่าไปนะ ก็เฮ็ดสารพัดรูปแบบ ถึงเวลามันก็ออกคือเก่าค่ะ ว่าแต่อั่น ว่าแต่ป่าเราบ่ได้ทำลายป่าแค่นั้นแหละค่ะ ขนาดนี้โดนทำลายแล้วเด้อค่ะนี่ไถเกตค่ะ <laughs> แฟนหมู่แฟนเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นมาไถพี่น้องเอ้ยเพิ่นไถสาวบุรีรัมย์บอกอย่าไถอย่าไถตรงนี้อย่าไถเห็ดมันจะออก เพิ่นไถเพิ่นไถก่อนแล้วแต่ว่าเห็ดมันก็ออกคือเก่าจ้ะ แฮ่งแต่ข้างในพู้น สาวบุรีรัมย์ไถเฮ็ดทาง ค่อยเจอว่าเป็นมีเห็ดแตดำออกพี่น้องเอ้ยเพราะมันรกหลาย เราแนมบ่เห็น นี่ค่ะ เห็ดซุมนี้มันจะ หายากแหน่จักหน่อยค่ะ แต่เลือกเอาเด้อดอกใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเสียดายเด้อเนาะพี่น้องเสียถิ่ม เสียทิ้งเสียทิ้งเต็มเลยค่ะนี่ ซุมนี้ แล้วก็จะดูว่า อันไหนที่เอาได้ก็เอาไปก่อนนี่ซุมนี้เกือบทิ่มไปแล้ว ก็ยังรอดขึ้นมาได้อยู่นี่ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ข้างเทิงนี่เพิ่นเคยแห้ง แต่ข้างล่างเพิ่นทันได้แห้งเพิ่นก็เลยใหญ่ขึ้นมาอีก นะคะเห็ดอันนี้ ปวดขา นั่ง เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วมันก็เลยแบบบ่คือคนหนุ่มเนาะนั่งทับขาก็ปวดปวด อายุมากแล้วก็จะเป็นหลายต่างเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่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  โอ้ยตัดทิ่ม เฮาตัดแบบนี้มันดีอย่างค่ะดินบ่ไปติดดอกข้างดอกมัน ถ้าเฮาถอนถอนแล้วไปตัดก็เฮ็ดความสะอาดยากกว่าเก่าอีกค่ะ ก็ ถ้ามีเวลาก็ตัดเอา อุ้ย แต่มันยากตรงนั่งนี่แหละพี่น้อง ยากก็ตรงนั่งเก็บเนี่ย <laughs> ปวดขา ยันเหยียบน้ำนะ เห็นบ่นี่ เออพูดนะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งอีก เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นบ่ บางทีเฮา พูนพูนพูนขึ้นไปข้างเทิงพูนอีก โอ้หลายเติบพี่น้อง แต่เราก็จะเอาดอกที่มันเอาได้นะ ก่อนนะ เอาอันใดก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อแลงก็ต้องไปเฮ็ดงานเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดงานเด้นี่ มื้อนี้เข้ากะค่ำค่ะอัน เข้าแต่ดินเนอร์ มื้อนี้บ่เฮ็ดทั้งมื้อจ้ะเมื่อย เลยขอเพิ่นไปแค่มันบ่ค่อยยุ่งเนาะ ก็เลยขอเพิ่นไปแค่ครึ่งวันจ้ะเพิ่นบอกว่ามาครึ่งวันก็ได้ เพิ่นย้านว่ายามแลงมามันจะยุ่งจั่งซี้นะ ต้องเฮ็ดสองคน นี่เลยปล่อยเพิ่นเฮ็ดคนเดียว ยามเว็น ปกติสาวบุญล้ำเฮ็ดคนเดียว วันอังคารกับวันพุธนะจ๊ะ เฮ็ดผู้เดียวแล่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเมื่อย แต่เฮ็ดผู้เดียวอย่างหนึ่งถ้ามันบ่ยุ่งมากหลายเราก็เฮ็ดได้แบบสบายๆแล้วก็ได้เงิน บ่ต้องได้แบ่งนะคะก็ได้ทิปแบบ คนเดียวล้วนๆนะนะมันก็ดีอย่าง ตอนนี้มันบ่ทันได้พอแบบว่าแบ่งปันได้หลายปานใดพี่น้องเพราะว่ามันร้านอาหารเพิ่นเปิดใหม่มันบ่ทันได้ยุ่งค่ะมันยุ่งเป็นบางมื้อ อ่าแต่ว่าทิปเพิ่นก็โอเคอยู่ถ้าว่า มีลูกค้าก็ได้ดีอยู่ค่ะ แต่ช่วงนี้มันมีแหน่บ่มีแหน่หั้นนะ แล้วแต่มื้อเนาะ โอ้ยโอ้ยปวดขา โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นบ่มักนี่ก็บ่นั่งทนเจ็บ ป่านนี้เด้นี่ <laughs> ปวด อืม สาวบุรีรัมย์ถ่ายให้เบิ่งก็เพราะว่าเฮาเห็นพี่น้องติดตามมาหลายคนเนาะ เพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะสาวบุรีรัมย์ก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะคะ เอ่อ ถามว่าได้เงินบ่ <laughs> มันบ่พออั่น คุ้มค่าเมื่อยกับค่าไอ้โดนเห็บหยังกัดดอกค่ะ ถ้าบ่มักนะบ่เฮ็ดเดะ เพราะว่าเป็นคนมักเห็ดเนาะ แล้วไหนๆเราก็ถ่ายลง YouTube ไปแล้วเราก็เฮ็ด ช่องไปแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็ติดตามก็มี สาวบุรีรัมย์ก็เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง คนใดที่เพิ่นอยากเบิ่งนะ สาวบุรีรัมย์บ่ซีเรียสแล้วค่ะ เพราะว่ามันบ่มีเวลาบ่แม่นหยังดอก เมื่อยมันหลายอย่างโพดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ อยู่บ้านนี่งานก็หลายค่ะ นี่ค่ะเบิ่งเบิ่งอันนี้เดี๋ยวตัดทิ้งก่อน อันนี้เคี่ยองุ่นป่าเด้อค่ะนี่ อืม เดี๋ยวค่ะ ปกติถ้าเบอร์ถ้ากะถ้าเกิดว่าสาวบุรีรัมย์บ่เฮ็ดงานแม่นบ่ไอ้ซุม เห็นที่มันแตกขึ้นมาเขียวๆเนี่ยสาวบุรีรัมย์ต้องเข้ามา มาตัดจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดที่ได้เบิ่งสาวบุรีรัมย์แต่โดนๆก็จะเห็นคลิปที่สาวบุรีรัมย์ตัดป่านำเนาะ งานงานที่สาวบุรีรัมย์ลงไปบางอย่างเนี่ย สาวบุรีรัมย์เฮ็ดประจำอะค่ะ แต่บ่ได้เฮ็ดถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อ แค่ลงนิดๆหน่อยๆบางเทื่อก็ตัดหญ้า จั่งซี้นะ งานเราหลายพี่น้อง มันก็เมื่อยเนาะ ทุกมื้อนี้ ขนาดได้ลง บ่ค่อยได้ลงคลิปนะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงก็บ่มีเวลาพักเลยพี่น้องเอ้ย จะเลือกเอาที่ดอกมันใหญ่ก่อนจ้ะ บอกพี่เพิ่นว่าเดี๋ยวจะเอาเห็ดอันนี้ไปให้เพิ่นซิม พี่เจ้าของร้านนะจ๊ะ เพราะเห็ดอันนี้ยังบ่ทันได้เอาไปให้เพิ่นชิม เอาแต่โมเรลไปให้เพิ่นซิมค่ะ เดี๋ยวจะไปดูในป่าที่มันเคยออกหลายๆนำค่ะ ป่าใหญ่ๆนะคะ ที่ปีที่แล้วนะที่เก็บหลายๆค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดแต่ดำเด้อค่ะเด้อ มีพี่เอ่อมีแฟนคลับเพิ่นเข้ามาถามว่า อ่าเห็ดดำๆน่ะ เห็ดอิหยังติแม่นเห็ดตัวนี้บ่ที่เพิ่นถามเพราะว่ามันเป็นคลิปของปีที่แล้วอะนะ ที่เพิ่นถามมา แต่ว่าลำก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งว่ามัน เฮาถ่ายอิหยังแหน่จั่งซี้นะ อันนี้คือเห็ดแต่ดำเด้อค่ะ ที่เขาเอิ้นเห็ดแต่ดำ black trumpet ติที่ภาษาอังกฤษนะเป็นหยังมันมีรูปกล้วยคือจั่งแต่นะคะ เห็นบ่มันเป็นจั่งซี้ เขาก็เลยเอิ้นเห็ดแต่ดำค่ะ ดอกน้อยๆบ่ทันได้เอา ถ้าฝนบ่ตกเพิ่นสามารถได้ใหญ่ได้อีก เราก็จะเลือกเอาก่อน อุ้ย <laughs> ดึงเคลียร์ออก เกะกะเนาะ คลิปที่แล้ววิสาไปลำลงไปพี่น้อง อันนั้นถ้ามันบ่เก็บนี่ก็ แห้งทิ่ม อันนี้มันดีค่ะ มันอยู่ใต้ใบไม้ อ่า ฝนตกมามันก็เลย ใหญ่ขึ้นมาได้ ดีมากๆเลย แต่แต่ที่เก็บรุ่นที่แล้วมันอยู่เดินนะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ดอกน้อยเพิ่น ทิ่มไว้ก่อน <laughs> หลายเทื่อมากที่สาวลำเก็บแล้วทิ่มไว้ก่อนทิ่มไว้ก่อน กลับมามาเก็บดอกแห้งพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่อีกต่างหาก เพราะว่าฝนบ่ตก ฝนปีนี้บ่ดีจ้ะ ปีที่แล้วฝนดีแฮงค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกเอ้ย เห็ดแต่ดำเอ้ย เก็บจน เอ่อ สุดยอดเลยค่ะ เนาะ ปีที่แล้วนี่เก็บมันคัก เอาเลยกระตา เนี่ยค่ะ เอาตะกะตาหน่อยเข้ามาใส่ก่อน เบิ่งค่ะ อู้ สวยงาม โอ้ ดูนี่ เห็ดเหลืองสาววิลำ ทิ่มไว้ บ่มีเวลาไปเก็บพี่น้อง ฝนหยุด เพราะว่าช่วงที่ฝนตกนี่มันเป็นมื้อเฮ็ดงานพี่น้อง พอไปเก็บเป็นมื้อฝนหยุดหลายมื้อแล้วค่อยได้มีเวลาไปเก็บจั่งซี้ ดอกมันก็แห้ง มันก็ บ่สวยอะค่ะ แล้วอันพอฝนตกมาพี่น้อง ไอ้ซุมที่บ่ได้เก็บก็ขึ้นราอีกพี่น้องเอ้ย เสียดาย เห็ดเสียทิ่มหมดค่ะปีนี้ บ่มีเวลาเก็บ เนี่ยค่ะ โอ้ย อยู่ตรงนี้ก็มีพี่น้อง เพิ่นเนี่ยมันลักเกิดอยู่เดินนี่อีก เนี่ยเพิ่นไถพี่น้องเอ้ยเนี่ย เพิ่นไถขึ้นตรงนี้เพิ่นเกตเห็นปะ เนี่ยค่ะ มันก็ยังมาออกตรงมีใบไม้ ตรงใดมีใบไม้โปะเพิ่นก็ออกได้ ตรงใดบ่มีใบไม้บ่โปะเพิ่นออกอยู่แต่เพิ่นก็บ่งามจ้ะ มันบ่มี ความชุ่มชื้นให้มันนะ อืม เอ้ย อันนี้เห็ดแต่ดำ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ เห็ดมันปูอยู่ข้างล่าง โดนเหยียบ <laughs> ซุมบ่ใหญ่ก็มีเด้อค่ะ ซุมเห็นบ่เพิ่นแห้ง แห้งแล้วก็โดนฝน แฟนก็มาเปิดแอร์พี่น้องเอ้ย มาเปิดเครื่องเดินแอร์เพิ่นอยู่พุ่น ในตู้เฮ็ดงานเพิ่น ตู้เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นเกี่ยวกับงานเพิ่นน่ะจ้ะ อันนั้นเพิ่นก็ยากอยู่ตามอันนั้นเพิ่นค่ะพี่น้อง สาวไปน้องก็ยากกับบ้านกับเฮ็ด กับเฮ็ดงาน โอ้เลยพากันเหนื่อย บ่ค่อยมีเวลากันปานใดเลย โอ้ค่ะส่ำนี้ก็หรูหราเลยนะเนี่ย <laughs> หรูหรามากเลยส่ำนี้ โอเคค่ะพี่น้อง ดูค่ะ สิพาไปเบิ่งอีกจุ่มทางเทิงนี่ นี่ค่ะ ต่อกัน แล้วก็นี่ค่ะ เห็นปะดอกน้อยๆเพิ่นก็ขึ้นมาฮอดพี่ค่ะ แล้วก็นี่ อีกจุ่ม นี่ค่ะ จุ่มนึงน้อยๆสิเห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวสิไปเข้าป่าใหญ่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้แหละค่ะ โอเคค่ะพี่น้องจ้ะ ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่คนติดตามและคนที่ผ่านเข้ามาเบิ่งและกดให้กำลังใจกดติดตามให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนาะที่เขามาคอมเมนต์และไม่คอมเมนต์อิหยังก็สร้างค่ะสำหรับบ่ค่อยมีเวลาตอบก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแฮมแฮงทิมค่ะ แฮงทิม เห็นบ่ เสียเลย ขี้กวางสดๆร้อนๆ